ผมสวัสดีครับ
เป็นยังไงคะกับคุณกรมท่า
โอ้ยดีครับ เรียกว่าแฟนๆผลตอบรับค่อนข้างดีคอมเมนต์ก็จะเป็นแบบ เหมือนสิ่งที่เราคาดหวังไว้ก็คือเรื่องนี้เป็น romantic feel good เนาะเรื่องที่เป็นส่งพลังบวกเราก็ส่งไปถึงคนแฟนๆส่วนใหญ่คอมเมนต์ก็จะเป็นแบบดูแล้วฮิวใจดูแล้วยิ้มตามซึ่งเราก็ดีใจที่คอมเมนต์ออกมาเป็นทางบวก
อ๋อ
ครับผม
ก็ยังไงพอเราอ่านทุกคอมเมนต์เลยไหมคะ
อ่านพยายามอ่านเพราะว่าอยากได้ feedback กลับมาด้วยเพราะว่าละครเรื่องนี้ก็ยังถ่ายอยู่เลย
อ๋อเหรอ
ใช่ยังถ่ายอยู่เลยครับ
อีกกี่คิวคะอีกกี่คิวคะ
อุ้ยเป็นความลับละกันเดี๋ยวค่ายจะตีผมนะ
เหรอเหรอแต่ว่าเรียกว่าถ่ายไป on ไปเหรอหรือว่า
ถ่ายไป on ไปครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ยังมีคิวถ่ายอยู่
ตอนนี้ถึง EP 4แล้ว
<laughs> ตอนนี้ถึง EP 4แล้วใช่ครับ
เออ เป็นยังไงนะ EP ต่อไปมันจะเป็นยังไง
EP ต่อไปจริงๆแค่ดู EP 4ก็จะเห็นแล้วแหละว่าเส้นเรื่องมันก็เริ่มจะแบบเส้นเรื่องรักเนาะ
เออเออ
ก็จะหวานขนาดไหนก็รอดู5 6ครับอ่า
เออเราก็ออกตัวแล้วว่าเออเราชอบเขาแน่ๆแหละ เขาก็ด้วย
อุ้ยพี่แฟนคลับตัวจริงอะทำไงดีอะ
พี่ก็ <laughs> พี่ก็ดูไงทำการบ้านมา
เพราะว่าขอให้ดูสายตากรมท่าไว้ถ้าเกิดเจอใครที่มองด้วยสายตาเดียวแบบนั้นแปลว่าเขาชอบคุณครับ
เออเป็นยังไงคะพอเราเห็น feedback แล้วคือเราก็โอเคเนาะแบบ
ดีใจดีใจก็ขอบคุณทุกคนที่เรียกว่าให้ผลให้การตอบรับที่ดีแล้วก็ชอบกันเนาะ
เวลาไปไหนมาไหนแฟนๆจำเราได้เยอะยัง
อุ้ยแต่ผมไม่ค่อยออกจากบ้านเลยอะ
จริงว่า
คือเราก็แบบเป็นคนติดบ้านไงเออ
เออ
ไว้ครั้งหน้าถ้าเกิดออกจากบ้านบ่อยๆเดี๋ยวมาตอบใหม่ละกันตอนนี้เราก็แบบสั่งเดลิเวอรี่กินเอาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยออก
เออทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
แต่จริงๆวันนั้นไปไหว้พระที่หลวงพ่อโสธรก็มีเขาเรียกว่าอะไรกลุ่มวัยรุ่นอายุ50-60จำเราได้เหมือนกัน
วัยรุ่นอายุ50 60 เออเขาเรียกเรากรมท่าหรือว่าอะไร
ใช่ ก็ดีใจ เขาเรียกว่าน้องที่เรียกเล่นเล่นเล่นช่องวันใช่ไหมเออเราบอกอ่าใช่ครับตอนนั้นเพิ่ง on EP 1 เอ
อ่า EP หนึ่งอาจจะยังจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อ เขาจำได้เขาจำได้
หมายถึงว่าจำอาจจะจำชื่อตัวละครไม่ได
อาจจะจำชื่อไม่ได้แต่เขารู้นะว่าเป็นซีรีส์วายอ่ะแต่ว่า50-60เนี้ยวัยรุ่น50-60เขาดูซีรีส์วายกันแล้วนะเออ
้ เออ นะแล้วถ้าสมมติว่าเจอเป็นแฟนอย่างเงี้ยอยากให้เขาเรียกเราแบบพอสหรือว่ากรมท่า
ไอเรียกได้หมดจริงๆเราไม่ได้เป็นคนที่ติดกับอะไรอย่างนี้จะเรียกพอเล่นโฮชิเรียกกรมท่าหันหมดใช
เออ่ อาหาร
เอาเจอเจอ
นะเออทำไมถึงเป็นคนไม่ค่อยออกจากบ้านอ่ะ
โอ้ยผมเป็นคนไม่ค่อยออกจากบ้านอยู่แล้วเป็นคนที่ slow life แล้วก็ ติดเกม <laughs> เป็นคนติดเกมอะไรอย่างงี้แล้วก็มีความสุขกับการแบบอยู่ที่เงียบๆทำอะไรแบบเงียบๆคือให้เป็นเพื่อนสนิทอ่ะถ้าจะออกอ่ะคือเพื่อนต้องบอกกันนะว่ามาถึงหน้าบ้านแล้วมารับหน้าบ้านแล้วอันเนี้ยเอออาจจะออกเพราะว่าเราขี้เกียจเรียกรถขนส่งอะไรต่างๆเราเป็นคนที่เออ
เอ อ อ่าอ่า อ่าแล้วถ้าสมมติว่าจะออกทั้งทีอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เราจะออกไปไหน
ออกไปงานพอไปงานปุ๊บแล้วเราค่อยแบบเอ้ยงานมันเสร็จแค่วันนี้เราก็ถามเพื่อนว่าอยู่ไหนแล้วก็ไปหาเพื่อนต่ออะไรเงี้ย
อืม เออไม่แบบไปเที่ยวแบบ ต่างจังหวัดดูหนังฟังเพลงอย่างเงี้ยไม่เลยหรอติดบ้านอย่างเดียวเลยเหรอ
เป็นคนไม่ชอบเป็นคนชอบเออใช่เป็นคนชอบนอนอยู่บ้าน
งั้นอยู่บ้านทำอะไรนอกจากเล่นเกม
ฟังเพลงไปเรื่อยเดี๋ยวนี้ก็มีไลฟ์ TikTok กับแฟนๆใช่
เออเป็นไงคะ ตอนไลฟ์ยังไงมั่ง
สนุกสนุกมีแล้วก็ สอนแฟนๆแปรงฟันเออแล้วก็แฟนๆก็ตัดคลิปมาให้แล้วก็เลยเอาไปลงก็รู้สึกขอบคุณเพราะว่าเราก็อยากหนึ่งหน้าที่ของทันตแพทย์อีกอย่างหนึ่งมันก็คือการ prevention หรือการป้องกันแล้วพอคลิปนั้นคนดูเยอะอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบเราทำให้หลายๆคนแปรงฟันได้ถูกวิธีมันก็เป็นอะไรที่เราดีใจได้เห็น
อ่า เออก็ใช้แบบในชีวิตประจำวันของเราจริงๆนะ
ใช่เพราะว่าสุดท้ายอ่ะเรื่องการอุดฟันเรื่องการรักษารากเมื่อเทียบกับ ค่าแรงขั้นต่ำมันก็เป็นอะไรที่แพงแต่ถ้าเราดูแลตัวเองได้
เออ
มันก็จะไม่ต้องไปเสียค่าตรงงานใช
ซึ่งถ้าพอเราเป็นทันตแพทย์เต็มตัวแล้วเราก็จะรักษาฟรีเลย
่ ฮะ <laughs> เออจริงๆผมเป็นเอกชนตอนทำอยู่เอกชนมันอาจจะฟรีไม่ได้ผมอาจจะโดนทุบตายเหมือนกันนะครับเออ
เออเออนะนะอ่ะต่อจากนี้นะคะแบบทุกวันนี้ยังเรายังคงออกไปถ่ายทำอยู่ใช่ไหมอืม
ใช่
spoil ให้เราฟังนิดนึงไหมเบื้องหลังเล่าเบื้องหลัง
อ๋อเบื้องหลังเบื้องหลังพี่ๆทุกคนน่ารัก คือเห็นผม energy อย่างเงี้ย คนที่มีกว่าก็มีอย่างเช่นพี่แต่งเนี่ย energy เยอะมากแล้วเมื่อกี้เพิ่งเห็นพี่ฟุกแพรแวดมาก็น่ารักเหมือนกันถึงในเรื่องจะดูตีกันแต่จริงๆรักกันนะครับนะแล้วก็
เออ เออ พูดถึงคุณเฟื่องนครดีกว่า
คุณเฟื่อง
เออ
ให้พูดถึงแนวไหน
ข้างหลังที่แบบแฟนๆไม่เห็นน่ะที่หน้าจอไม่เห็น
มันเห็นอยู่แล้วไงว่าเขาหุ่นแซบเออมันไม่ไหว <laughs> ครับแล้วก็พี่จ๊อบจะเป็นคนที่เรียกว่าอะไรจริงจังเรียกว่าคนวินัยตั้งใจทำงานใช่
อะไรอีก
นี่แหละนิยามของเขาคือจริงจังตั้งใจทำงานแล้วก็จริงจังจริงๆ
อืม
<laughs> ครับผม
อ่าโอเคงั้นฝากแฟนๆหน่อยเนาะ EP ต่อๆไปลูกฝากติดตาม
ไอ้ฝากทุกคนด้วยนะครับกับซีรีส์วายนะครับเรื่องเฟื่องนครเป็นซีรีส์วายแนวโรแมนติก feel good ที่จะ on ทุกวันศุกร์เวลา 4 ทุ่ม 15 ทางช่องวัน 31 นะครับแล้วก็จะมีย้อนหลัง uncut ในอาชีอีนะครับเวลา 5 ทุ่ม 15 ก็ตอนนี้มี 4 EP แล้วแล้วก็คิดว่าน่าจะทำให้ทุกคนยิ้มตามแล้วฮิวใจได้ก็ฝากทุกคนด้วยนะใครที่แบบยังไม่แน่ใจก็ลองแบบถ่าย Facebook ถ่าย TikTok แล้วลองเลือกเข้าไปแบบเฟื่องนครไปดู short สั้นๆก่อนเผื่อชอบแล้วค่อยไปดูตัวเต็มก็ได้ก็ฝากน้องกรมท่าด้วยนะครับ
เออโอเคครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับผม